สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod Minecraft PE นะครับ เวอร์ชัน 0.14.0 นะครับ mod ที่ผมจะมาสอนลงในวันนี้ก็คือ mod Portal Gun นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเมื่อกี้มันกดผิดปุ่มนะ เดี๋ยว ลิงก์ mod เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ พอคุณเข้ามาในเว็บแล้วใช่ไหมครับ คุณก็เลื่อนลงมานะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเน็ตอาจจะช้านิดหนึ่ง ก็นี่ก็เป็นภาพของ mod Portal Gun นะฮะ ก็จะมีตามนี้เลย นี่ก็แบบนี้นะฮะ ก็จะมีบอกอะไรต่างๆนานาวิธีดาวน์โหลดอะไรสารพัด นะครับ หลังจากนี้ คุณก็จะเจอปุ่มนี้ครับ ให้คุณกดไปเลยฮะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคุณต้องมี blocklauncher ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description แล้วกัน โอเค เราก็โหลดไปนะฮะ โหลดให้เสร็จนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนโหลดเสร็จครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลด mod Portal Gun เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะฮะ จะได้มาแบบนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า 297 Portal 2 mod R0 R0-2 mod pkg นะฮะ โอเค หลังจากนั้นครับ เราก็เข้าไปใน Block Launcher นะฮะ โอเค พอเข้ามาใน Block Launcher เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่ ประแจนะฮะ อยู่บนคำว่า Minecraft นะครับ ตรงตัว A ที่เป็นรูป Creeper นะครับ กดไปเลยนะครับผม แล้วก็กด นี่นะครับ Manager Mod PE Script นะฮะ Import นะครับผม แล้วก็ Local Storage นะฮะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราเก็บ mod นะฮะ โอเค ผมเก็บไว้ในนี้ครับ ก็กดตัว mod นะฮะ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ โอเค ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดออกฮะ แล้วก็กด restart now นะฮะ ก็ธรรมดานะครับ ถ้ามันขึ้นงี้ ของใครขึ้นงี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ธรรมดา เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค พอเราเข้ามาในตัวเกมก็จะมีเสียงหุ่นยนต์นะฮะ ก็ธรรมดาไม่ต้องตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมคุณนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ แล้วก็กดมาดูที่ดาบนะฮะ อาวุธนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะได้แล้วปืน portal gun ต่างๆนานาเลย อันนี้มันเป็น ตั้งค่าตัว mod นะฮะ ไอสมุดนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรหรอก โอเคครับ สำหรับวิธีการลง mod วันนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆรู้เยอะๆก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ บายครับ